โครงการ Special Olympics World Games Berlin 2023 เป็นโครงการที่ดีเยี่ยมค่ะ เพราะการเล่นกีฬาช่วยพัฒนาน้องๆ ทั้งร่างกายและจิตใจ สมาคมกีฬาแบดมินตันให้การสนับสนุนในการเตรียมความพร้อมของน้องๆนักกีฬา ช่วยเหลือด้านเทคนิคกีฬา ด้านองค์ความรู้ต่างๆ เพื่อให้น้องๆนักกีฬาแบดมินตันของประเทศไทยทุกคน ได้มีความพร้อมในการแข่งขันระดับโลก ได้รับโอกาสสูงสุดในการแสดงความสามารถของตนเองอย่างเต็มที่ กราบเรียนเชิญพี่น้องชาวไทยทุกคนโปรดร่วมติดตามชมเชียร์ และส่งกำลังใจให้กับน้องๆนักกีฬาผู้พิการทางสติปัญญาทุกคน ที่กำลังจะเข้าร่วมแข่งขันรายการนี้ กราบขอบพระคุณค่ะ